อ่ะ ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Marvel Super War ซึ่งวันนี้มันมีอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามา มันคือทางด้านของ นี่ครับผม Mysterio เป็นตัว Mysterio นะ นี่
I'm ready for my close-up.
ก็เป็นฮีโร่สาย mage
I'm ready for my close-up.
ใช่ ก็เป็นฮีโร่สาย mage ยืนเลนกลางนะครับผม ก็เป็นตัวใหม่นะ มี skin ด้วย
I'm ready for my close-up.
ตอนผมเห็น skin นี้ครั้งแรกเนี่ย ผมนึกว่าเป็นอะไรรู้ไหม ผมนึกว่าเป็น All for One ในเรื่อง
I'm ready
อ่า My Hero ซึ่งผมนั้นจะไม่ได้มาซื้อ ผมไม่ได้ซื้อ ผมมีคูปองเช่า สามวันเปิดไปดี เอามารีวิวเลย เรียบร้อยเช่าแล้วใช่ไหม เช่าเถอะ เช่าแล้วใช่ไหม นี่มาแล้ว การ์ดทดลอง Mysterio
I'm ready for my close-up.
ก็ skill เดี๋ยวไปรีวิวในเกมนะผม ก็ไปกันเลย นี่ มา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 อืมฮึ <sighs> ตอนนี้ก็มันมีกิจกรรมของมันอยู่ก็คือกิจกรรมแจก skin นะ เนี่ย skin ไม่ให้เลือกหนึ่งใน skin นะ ซึ่งสามารถเลือก skin ได้ว่าอยากได้ skin ตัวไหน ผมเลือกเป็นกรูดอืม ผมตอนนั้นผมลังเลมากเลยว่าแบบ เอา Pirate King หรือว่ากรูดดีวะ เอาเอากรูดดีกว่า อืม สุดยอด มา เราต้องรีบหยิบ Mysterio เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาแย่งกันเล่นนะนะ ขอเลนกลางแล้วเพื่อน นายอยู่เลนล่างแล้วขอเลนกลางแล้วกัน
I'm ready for my close-up.
นี่ Mysterio มาแล้วเหลือแค่เลนบนฮีโร่ มา นี่ไอซ์แมนนะผมมันไปอยู่เลนล่างไม่เป็นไร อืมเป็นตัวที่เรียกได้ว่าล่ำเชี่ยๆเลยดูดิ ดูมัน โอ้โห แต่ดูจากลักษณะตัวแล้วนี่ตัวสั้นใช่ไหมแบบ เอวปุ๊บปุ๊บขาเลย ไม่ไม่รอสักนิดนึงเหรอ แต่ชุดนี้สวยนะ ชุดสวยจริงๆ มันดูเป็นแบบ all for one เลยอะ มาโอ้ กูไม่เข้าใจเหมือนกันมึงจะใส่หมวกอันนี้ทำไมมาปิดปิดหน้าตาเนี่ย ไอหมวกแก้วเนี่ย <laughs> เออ ก็ อธิบาย skill ก่อนไหม อธิบายน่าจะจะอธิบายได้แค่ passive อืม อ่าเดี๋ยวต้องอธิบาย skill ก่อนนี่หว่าเออ อ่าฮะ ทีมนู้นมีมิสเทริโอด้วยก็ต้องเจอหนึ่งหนึ่งกันเหรอ อืมทีมนู้นตัวอะไรฟาร์มอ่ะ Ghost Farm ทีมนู้น Ghost Farm มา อ่ะมาดูกันเลย สำหรับมิสเทริโอนะครับผม แนะนำว่าอัพเป็น skill หนึ่งนะถ้าจะยืนเลนแบบอยู่เดียวอยู่คนเดียวอ่ะ อ่ะ นี่มันจะเป็น skill ประมาณนี้ skill หนึ่งนะผมจะเป็นแบบ ไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้ skill หนึ่งนะ ก็จะเป็นการปล่อยพลังของมันออกไป ปุ๊บนี่อย่างนี้นี่ไงมันจะปล่อยพลังออกไปแล้วจะมีควันสีเขียวเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม กูน่าจะไปอธิบายในโหมดอันนี้ก่อนเนี่ยควันสีเขียวๆ ปุ๊บควันเขียวออกมา แล้วก็เมื่ออยู่ใกล้ๆศัตรูนะก็จะเป็นแบบปล่อยพิษปล่อยควันของมันออกมาด้วย อืม แทบจะอธิบายทุกสิ่งแล้วทีมนู้น เฮ้ยเดี๋ยวมึงอัพเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ อืม นี่ นี่ มา อัพ skill สองต่อ skill สองจะเป็นอย่างนี้ เห็นเมื่อกี้นี้ไหมล่ะแบบอย่างเงี้ยดู <laughs> โคตรเหี้ยเลย skill มันกวนตีนมากกับ หมุนรอบกูทำไม เนี่ยผม passive นะเมื่อเราอยู่ใกล้ศัตรูเนี่ยมันจะปล่อยพลังงานพลังของมันออกไป นี่ ก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่ามัน mage ที่น่าบวกหนึ่งหนึ่งไม่ค่อยได้ ไม่มากหรอกเพราะว่ามัน skill มันเน้นแบบเน้นหนีอ่ะ ได้เป็นสายหรอยนี่ skill นี้สร้างร่างแยก warp ปั๊บอืมสร้าง damage ด้วยนะตอนที่เรา โอ้ย เราสร้างร่างแยกไว้นะแล้วก็แบบ warp ไป warp มาระหว่างสองตัวเนี้ย มาดิมาดิมึง warp มามึงเข้า warp โอเคก็เมื่อเราเก็บ stat ตอนตีปกติเนี่ยเนี่ย passive มา มาสักทีสิ passive ยิง passive passive เร็ว นี่ผม passive เมื่อยิงนะก็จะเป็นแบบการเล็งอย่างนี้แล้วแบบยิงไปนี่ ดูแรงนะดูแรง เดี๋ยวไปช่วยเลนล่างกันวิ่งกลับหลัง ไปแล้วไป ไงพวก ฮ่าฮ่าฮ่า ฆ่าได้เปล่าฆ่าได้เปล่า อืมอืม นี่ไงเรียบร้อยหนึ่งตัว ฮึบยิง ปิ้ว แม่งก็ไม่มีความแรงอะไรเลย มันต้องเป็นตัวที่แบบรอท้ายเกมด้วย น่าใช่มั้ง ไปแล้ว I got you in my sight เดี๋ยวออกมาดิออกมาดิ ออกมาเออนั่นแหละ สวยงาม สามสองหนึ่ง ปึ๊บวิ่งกลับหลัง วับ ฮึบ ฮึบยิงเลเซอร์ นี่ครับผมควันสีเขียวนี้เก็บปุ๊บ เอาไม่ใช่ของกูเหรอ ก็มาถ้ามันเก็บถ้าเก็บนะจะเป็นการเก็บ stat ของเราด้วยด้านล่างอ่ะ แล้วก็ skill ulti ครับผมเป็น skill ที่เฟี้ยวมากเราจะมองไม่เห็นนะแต่ว่าศัตรูจะเห็น เห็นศัตรูที่เห็นอ่าพันธมิตรที่อยู่รอบข้างอ่ะหรือฝ่ายเดียวกันเองอ่ะ ที่อยู่รอบข้างมันจะเห็นเป็นมิสเตอริโอหมดเลย ใช่จะเห็นเป็นมิสเตอริโอหมดเลยและถ้าเราใช้ skill ใส่มิสเตอริโออีกคนนึงแล้วก็มันจะเฟี้ยวมากเพราะเขาจะเห็นตัวเขาเองหลายคน เดี๋ยวดูเดี๋ยวพาไปดู ไปแล้ว ปึ๊บมา มิสเตอริโอเอาเลยอืม นี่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  The Hulk นะจะเห็นมิสเตอริโอเป็นมิสเตอริโอเป็นเราอะ The Hulk จะเห็นมิสเตอริโอเป็นมิสเตอริโอก็ปกติดีนี่
An enemy hero has been defeated.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะไปเอาวิวจากอ่าตรงไหนมาให้ดูว่าแบบมันเห็นจริงๆนะ แต่ skill มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับถ้าคุณเจอมิสเตอริโอแล้วเห็นมิสเตอริโอหลายๆคนข้างๆเราก็ไม่ต้องแปลกใจ อืม แต่ว่าข้อเสียก็คือ เพื่อนของฝั่งนู้นมันจะสามารถทำลายโดรนที่ผมปล่อยไปได้ ใช่ มันเป็นแค่ภาพลวงตาอะไรมากวะ มันสามารถอ่าคนอื่นจะสามารถทำลายได้นะ แต่คนที่ใส่ใส่อยู่ทำลายไม่ได้ นี่เห็นไหมสิมิสเตอริโออ่ะเห็นหลายๆคนนะ อุ้ยไม่น่าเอาเลย มันปล่อยร่างแยกแล้วมันก็จะ ร่างแยกรู้สึกว่ามันจะไม่ช่วยโจมตีนะแต่ว่ามันจะเป็นที่แค่ warp เฉยๆโอเค <sighs> มา เวลาเดินทางเดินทางด้วยความเร็วไปเลย ไป เอ้า ทำไมมึงวิ่งวนกลับมาหากูอย่างเงี้ย ก็ยิ่งเราใช้ skill นี้ น้อยเท่าไหร่ใช่ไหมอยู่ใกล้เท่าไหร่ วงยิ่งเล็กลงเล็กมาก แทบจะไม่หมุนใส่เลย ปึ๊บเห็นไหมดิเห็นไหมดิเห็นเปล่าเห็นเปล่ามิสเตอริโออ่ะเห็นป่ะ ปั๊บปั๊บอืมอืมอืม มาดิมาดิมาดิเออมาดิ
Enemy hero has been defeated.
ปั๊บยิงเลเซอร์ <laughs> ฮีนโอเค
Ally hero has been defeated.
ไปแล้วไปแล้ว ก็เป็น skill ที่ใช้หนีได้ดีมาก skill นี้แบบ เราเป็น อ่าเขาเรียกไงดีประมาณว่าอมตะเลยก็ได้นะเพราะว่ามันแบบ แทบจะไม่โดนอะไรเลย มิสเตอริโอจะต่างจากเราตรงที่ว่ามันจะ เห็นในรูปเป็นสีเขียวๆ เห็นมิสเตอริโอไปละ ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเราอยู่แค่คนเดียว เราไม่ได้เห็นเพื่อนรอบข้างแน่นอน เราประมาณว่าแบบกันสถานะหมดเลย เฮ้ย อยากให้ทีมนู้นใช้ ulti ตอนที่ team fight มากเพราะว่า อยากแบบอยากเห็นนะอยากเห็น
You've been defeated.
อืมก็ไอ้ร่างแยกที่เราปล่อยเนี่ย มันจะเดินไปที่ตรงข้ามกับที่เราเดินด้วยนะ มันก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันไปคนละทิศไง เป็น skill เคลื่อนที่ที่ดีมากซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันจะใช้เคลื่อนที่ทำไม มันเอาไว้ใช้ตอนหนีอ่ะเป็นส่วนใหญ่จังหวะแบบเนี้ยแต่สำหรับผมแล้วใช้เดินทาง
Double K O. Triple K O.
มาแล้วจ้า
Incredible. Shut down.
ใช้แต่ creep ไม่ได้นะ skill หนึ่งถ้าตอนที่มันเป็นแบบติด stat ครบแล้วอ่ะ ใช้กับ creep ป่าก็ไม่ได้ใช้ได้แค่กับฮีโร่แย่ชิบหาย พอเราหมุนใช่ไหมมันจะกลับมาเป็นมาจุดเริ่มต้นที่เราหมุน เห็นมิสเตอริโอป่ะ ฮึบปิ้ว skill ไปดิ อ้า ไม่น่าเลยกู
An enemy turret has been destroyed.
ฮึบ
Shut down.
อืม
Assemble.
เราน่าจะสู้ไม่ได้แน่นอนเลนกลาง damage มันเยอะมาก เอ้ยพอสู้ได้อยู่ ถ้าไปรวมกันหมดเลยอ่ะ
Enemy hero missing.
เพราะทีมเราเนี่ยค่อนข้างที่เรียกว่า damage ก็แรงอยู่นะ
Has been destroyed.
แรงแล้วถึกด้วยโคตรโกง ไปเลย
An enemy turret has been destroyed.
เห็นมิสเตอริโอเปล่า <laughs> แต่เสียดายนะทีมนู้นไม่สามารถโจมตีฝั่งเดียวกันเองได้ ได้แค่หลอกหลอกดวงตาว่าแบบมีมิสเตอริโอหลายๆคน เหมือนที่สไปเดอร์แมนโดน
An enemy hero has been defeated. Double K O.
หนีวับไปวับมา
An enemy turret has been destroyed.
วงเล็ก วงเล็กแบบเนี่ยมันอยู่แค่เนี้ย ขึ้นอยู่ด้วยขึ้นอยู่กับว่าวงใหญ่ๆกว้างแค่ไหน แล้วก็ศัตรูอยู่ไกลแค่ไหนด้วย ครับ อืมหืมโอ้โคตรแรง ป้อมมึงจะตีแรงกันไปแล้ว มา มามา
An enemy hero has been
นี่ไงใครโดนไป ใครโดนไปไม่รู้แหละ รู้แค่ว่าเขาเห็นมิสเตอริโอ
An ally hero has been defeated.
มาเดมาเดมาเดอืม วิ่งเข้าไป นี่ครับผมเป็นตัวหลอกได้ดีอยู่
An ally hero has been
แต่ว่ามันไม่ค่อยหลงกลกันหรอก เขาดูออกกันหมดอะ
Victory streak.
ไปเลยมิสเตอริโอ ถ้าตอนนี้ อ่า ตัวสตอมเนี่ยเห็นมิสเตอริโอเพียบเลย ตัวจริงนะปล่อย skill ได้คนเดียว ปึ๊บปั๊บ
An enemy hero has been defeated.
ไปดิ มาดิ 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 มาแล้ว ยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งดี เร็วด้วย
Double K O.
ปั๊บ อืม
Triple K O.
เรียบร้อย
Victory.
มันระยะไกลมากครับผม ถือว่าดี อืม ไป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  ไปเลย อืม ไม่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 ตรงนี้ อ่า เอ้า เวลาตัวละครเราชนกำแพงนี่มันแบบเหมือนว่ามันจะวิ่งกลับมาทางเราด้วยใช่ไหม เดี๋ยวดู รอชนกำแพง มาดิเดาออกว่าตัวไหนตัวจริงนั่นเพื่อนเรานี่หว่า หลอกทำไมอ่ะก็มาดิครับ <laughs> ไปแล้วเขาเห็นมิสเทอริโอกันหมดเลย ปั๊บปั๊บอืมอืม <laughs> ไปแล้วปั๊บปั๊บ หลอกได้เนียนแนบเนียน เป็นตัวที่เรียกว่าอาศัยร่างปลอมเป็นหลักเลยอะ
Amazing.
กวนตีนกวนตีนมาก
Assist.
ดูมันบิน
Double K O. Incredible.
ปึ๊บ
Rampage.
อ๋อใช่มันใช้เปิด map ได้ด้วยนะ แบบว้าว incredible มาดิมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วไปแล้วโอ้ Jesus
Turret has been destroyed.
เห็นเห็นก่อนเห็นก่อนโอเคเดอะฮักเห็นมิสเตอริโอ เห็นไหมสังเกตได้ว่าเดอะฮักเนี่ยจะพยายามตี ไอตัวอ่า Ghost นะครับผมเพราะว่าเขาเห็น Ghost เป็นมิสเตอริโอ ของฝั่งศัตรูนะครับผมก็แบบว้าว แต่ว่า damage ไม่เข้านะก็จะเห็นแบบไม่ตายอ่ะ แต่ว่ามันจะแก้ได้ง่ายๆเพียงแค่เพื่อนของเขาเนี่ย ใช้ทำการทำลายไอ้พวกโดรนที่อยู่รอบๆอ่ะ
An ally hero has been defeated.
แบบว้าวโกงมาก
Nice assist. Double K O.
ไม่อยากจะเชื่อมาก่อนเลยว่าแบบมันจะมีตัวละครที่แบบเล่นอย่างนี้เลยเหรอ ฮึบมาแล้ว ฮึบ <laughs> น่าจะปล่อยเมื่อกี้นี้ถ้าปล่อยมิสเตอริโอออกไปนี่น่าจะเฟี้ยวเลย นี่ไง เปิดแล้วก็แบบทะลุไปดิ ใช้เปิด map ดีกว่า แล้วเพื่อน ไม่นะ warp ไปไม่ทันเมื่อกี้ ถ้า warp ทันนะ จะเฟี้ยวกว่านี้เยอะ นี่ไงเห็นไม่ดีเห็นมิสเตอริโอเปล่า
Legendary! An hero has been defeated. Nice assist.
ซึบโอเค
Triple K
หมุนหมุนแล้วก็ยิงหมุนแล้วก็ยิง เป็น combo ที่เฟี้ยวมากแบบ
Quadra K O.
warp ไปด้วย skill สามใช่ไหม warp ไปแล้วแบบใช้ skill สองแล้วก็ยิงแล้วก็ warp กลับมา เป็น skill ต่อที่แบบกวนตีน
An enemy turret has been destroyed.
กวนตีนมากคือแบบ มายิงกูแล้วมึงก็หนีอ่ะ
Turret has been destroyed.
อ่าจบแล้วโอเค เฮ้ยเฮ้ย เข้าบ่อไปดิ เข้าบ่อไปเลย ปั๊บ อืมหืม นี่ไง เรียบร้อยครับ จบเกม ผมคิดว่าทางด้านของมิสเตอริโอเนี่ยก็เป็น mage ที่เก่งนะ แต่ว่าต้องรอแบบมีของสักนิดหน่อยอ่ะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าไงดี มันจะแรงมากอ่ะ มันก็สำหรับคลิปนี้นะผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็ แล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม ก็บ๊ายบายครับ